เรามาต่อกันที่อัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันค่ะพี่รัก
ค่ะ
ค่ะพลตรีนะคะวันชนะยืนยันว่ากัมพูชาเซ็นรับ ยี่สิบสี่ หลักเขตพื้นที่สระแก้วผู้ว่าสระแก้วย้ำไม่มีการเปิดด่านค่ะ
ค่ะ
ก็พลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วนะคะโดยระบุว่าหลักเขตในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังบุรพามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีหมายเลข ยี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด นะคะซึ่งฝ่ายไทยกับและกัมพูชามีความเห็นตรงกันนะคะที่ตั้ง สิบสาม หลักขณะที่อีก สิบเอ็ด หลักยังมีความเห็นไม่ตรงกันค่ะทั้งนี้ก็พร้อมอธิบายลักษณะภูมิประเทศตามแนวเขตว่ามีทั้งพื้นที่ ห้วยเส้นตรงแล้วก็ลำน้ำนะคะเช่นห้วยโอปะอ่าวนะคะห้วยไซคลองลึกแล้วก็ห้วยพรมโหดค่ะพลตรีวันชนะนะคะก็ได้ย้ำว่าการที่ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาพลเอกฮุนมาเน็ตออกมาเคลื่อนไหวบนเวทีโลกนั้นเป็นเพียงการกลบเกลื่อนข้อเท็จจริงซึ่งจากกัมพูชาก็ได้ลงนามยอมรับนะคะ หลักเขตแดนไปแล้วอีกทั้งยังพบนะคะการก่อสร้างคาสิโนและที่พักอาศัยล้ำเข้ามาในเขตไทยอย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะก็พร้อมแสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่กัมพูชาบางรายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำหนดเขตพรมแดนในอดีตอีกด้วยค่ะด้านสถานการณ์ในประเทศนะคะพลตรีวันชนะก็ได้ระบุว่าแม้จะมีค่ายอพยพชาวกัมพูชาอยู่ในพื้นที่สระแก้วแต่ส่วนใหญ่นะคะเป็นการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ไทยจึงได้ใช้คำนิยามนะคะว่าผู้หลบหนีเข้าเมืองจากกัมพูชาแทนคำว่าผู้ลี้ภัยนั่นเองค่ะและมีการจัดตั้งหน่วยควบคุมผู้หลบหนีเข้าเมืองจากกัมพูชาเพื่อดูแลอย่างเป็นระบบอีกด้วยขณะเดียวกันนะคะนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบด่านถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดหลังมีการเผยแพร่นะคะข่าวปลอมว่ามีการเปิดด่านและอนุญาตให้นำ เอ่อเข้าส่งออกสินค้าโดยนะคะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะด่านยังดังกล่าวนะคะยังคงปิดทำการมานานและยังไม่มีนโยบายเปิดจนกว่าจะมีคำสั่งจากรัฐบาลค่ะ
ค่ะ
พร้อมสั่งการให้ดำเนินคดี ทางกฎหมายกับผู้เผยแพร่ข่าวเท็จอีกด้วยในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจางบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองกองกำลังบุรพาก็ได้เปิดเผยว่าพบชาวกัมพูชาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คนส่วนใหญ่เป็นทหารพระสงฆ์และชาวบ้านอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวฝั่งประเทศกัมพูชาตรงข้ามแนวชายแดนนะคะโดยมีพฤติกรรมถ่ายคลิปและไลฟ์สดตลอดเวลาแต่ยังอยู่ในอาการสงบไม่ก่อกวนหรือยั่วยุทหารไทยแต่อย่างใดค่ะพี่
ค่ะ
ด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองก็ได้รายงานว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีทหารกัมพูชาจำนวนสี่รายนะคะก็ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยาวยิงสามนัดบริเวณตรงข้ามฐานป่ามันอำเภอ อำเภอกันทรลักษณ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างไรก็ตามนะคะฝ่ายไทยไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดและไม่มีความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังตรวจพบการใช้ท่าอากาศยานไร้คนขับคือโดรนนั่นเองค่ะในพื้นที่ซัมแต่อีกด้วยซึ่งกองทัพภาคที่สองนะคะก็ได้เน้นย้ำให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสารและติดตามข้อมูลจากช่องทางราชการที่เชื่อถือได้เท่านั้นค่ะเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม
ค่ะ อืม
พร้อมกำชับแนวทางปฏิบัติว่าหากประชาชนต้องการเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในแนวเขตกำลังพลโดยไม่ได้รับอนุญาตและงดเผยแพร่ข้อมูลที่อาจบ่งชี้ถึงการปฏิบัติงานของทหารอีกด้วยด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการ ยอมรับว่ามีความกังวลต่อสถานการณ์พร้อมทั้งให้กองทัพเตรียมความพร้อมเต็มที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชนและหาสถานที่หลบภัยหากจำเป็นต้องใช้นะคะโดยให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปสู่ความไม่สงบค่ะ